ว้าวเพื่อนๆจ๋าวันนี้เรามาเจอ
อันนี้อึ่งยางเด้อเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวเราถ้าสิซื้ออึ่งไปทำต้มอึ่งเด้อเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนๆจ๋าเช้าวันนี้เพื่อนๆฝนตกปรอยๆเราไปตลาดมาเมื่อวานนี้ได้อึ่งได้อึ่งยางมาเพื่อนๆจ๋าอึ่งอึ่งยางแม่ไข่เด้อเพื่อนๆจ๋าอึ่งยางแม่ไข่อาจจะไม่ไข่ทุกตัวเด้อเพื่อนๆโอเคไหมมาเรามากินต้มอึ่งยางแม่ไข่กันเลยจ้ะอันนี้หม้อเด้อเพื่อนๆจ๋ากำลังต้มอยู่เปื่อยแล้วแหละมาจัดเลยนะเอาหม้อลงมาตรงนี้เลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่วางก่อนเด้อแป๊บเดียวชิโดอย่าไปแม่ชิโดว้ายล้มล้มล้มเพื่อนๆจ้าลูกก็กวนเด้อวันนี้ลูกก็กวนมากเลยนะเตรียมจานไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้น้ำจิ้มแจ่วเด้อน้ำจิ้มเพื่อนๆจ้าต้มอึ่งอ่างต้มอึ่งอ่างใส่ผักกระแยงมันจะลวกขาใช่ไหมเนี่ยโอ๊ยตายละเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเอาหม้อลงก่อนชอบนี่ร้อนๆเลยเพื่อนๆป๊าบเห็นไหมตักกันเห็นๆเลยจ้าตักกันเห็นๆเลยครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เราจะกินอึ่งอ่างแต่ว่าครั้งแรกแต่ว่าครั้งแรกมันเป็นอึ่งอ่างอึ่งอ่างเผาเพื่อนๆจ้าแต่รอบมันเป็นอึ่งอ่างมันเป็นอึ่งอ่างอึ่งยางไหมตักกันเห็นเห็นตักกันเห็นเห็นเลยจ้าว้ายอุ้ยเพื่อนๆจ้าต้มแต่มื้อเช้าไหมเปื่อยแห้งสวยมากเลยนะเดี๋ยวว้ายเพื่อนๆฝนตกเห็นบรรยากาศบ่ข้างหลังนี่ก็เป็นแบบว่าข้างหลังนี่ก็ประมาณว่าอันโอ้ยน้องสาเพื่อนๆอ้ายอุ้ยหม้อฉันเนี่ยหม้อฉันดำจังอุ้ยเอาหม้อออกหม้ออายอยากอายหมอเด้อหมอดำเพื่อนๆจ้ามาเด้อตักกันเห็นเห็นเลยเนี่ยอุ้ยชิโดมักชิโดอยู่ข้างล่างเพื่อนๆจ้านี่ไงจะกินอีกครั้งที่สองนะเนี่ยอุ้ยเพื่อนๆละลายในปากแน่นอนด้วยนะชิโดจะดมแม่ทำไมเนี่ยตุ่มสิพากันแย่งเพื่อนอุ้ยเพื่อนๆจ้าใครมีสองใครมีสองตัวไม่เอา อุ้ยผักกระแยงหลายค่ะ ผักกระแยงเยอะมากเลยนะ อุ้ย ควันขโมงเลยเนี่ย เห็นควันไหม หนึ่งสองสาม ฟ้าบ อุ้ย ซดน้ำเป็นนะเพื่อนๆจ้าบอดีกินข้าวเด้อ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่นา โอ๊ย เพื่อนๆจ้า ตักน้ำฮอนถืออันบักชิโด สมหนังบ่ ตักน้ำฮอน อึ่งอ่างโอ้ยกินแบบว่า มันหอนควันขโมงเห็นควันไหมเนี่ยเห็นควันไหม ควันขโมงเลยนะเฮ้อ ฉันหาตัวที่มีไข่ก่อนนะเพื่อนจ้าบอกว่าไข่บ่ค่อยมีเด้อไข่มีสองตัว อึ่งอ่างไข่มีสองตัวอ้าซับโอเคปะ จัดกันเลย นับมาทั้งหมดสิบห้าตัว ซื้อมาว่าเพื่อนๆจ้าซื้อมาว่าสิบห้าตัว ครึ่งโลเด้อถ้าอึ่งเผาอึ่งเผาโลละสามร้อยแต่ว่าอึ่งย่างโลละสองร้อยเพื่อนๆแต่ว่ากินไม่หมดหรอกเพื่อนนะว้ายไข่แม่ไข่มีสองแม่ไข่ อุ้ย ต้มอึ่งย่างซดน้ำมันร้อน ซดน้ำโกกๆเลยต้มใส่ใบมะขามอ่อนเพื่อน แล้วก็ใส่ มา ควันควันขโมงแล้วข้างๆใส่มะขามเอ้ยใส่ใบมะขามเพื่อนๆ ต้มอึ่งย่างใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ผักกระแยงพร้อมครับยางหอม มา มองเห็นไหมเนี่ย จัดเลยจ้าเพื่อนๆชิมน้ำนะ เห็นไหม แต่ว่าเพื่อนๆจ้ามันไม่มีไข่หรอไหมมีไข่อยู่สองตัวเด้อ สามตัวไข่สามตัวที่เหลือก็ไม่มีไข่ น่ะฝนตกปรอยๆเห็นฝนไหมอุ้ยเห็นฝนไหมเนี่ย ขอชิมหน่อย อืม ว้าว ไม่แซ่บ อันนี้ อันนี้ เจียวเด้อ เจียว อืม หอมผักกระแยง ใส่ผักหลายอย่างเลย อุ้ยควันขโมงเลย อืม อืม มา กินกบเอ้ยกินอึ่งอ่างครั้งที่สอง กินนี้เพื่อเธอ อึ่งอ่างไม่ไข่ กล้องไกลบ่เพื่อนๆ มันจะร้อนไหมเนี่ย อืม รอบนี้เธอไม่มีสิทธิ์มองหน้าฉันเพราะว่า ฉันรู้แล้ว รอบนี้ไม่มีสิทธิ์แนมหน้าเฮาเพื่อนๆจ้าเพราะว่า เราเอาความหน้าแล้ว เด้อคำแรกเด้อเพื่อนๆ อุ้ย ดูดิตัวนี้มีไข่นะ เดี๋ยว เห็นไข่ไหมไปอุ้ยหอย อุ้ย ไข่เต็มท้องเลยนะ เห็นไหม มา คำแรกเลยนะเนี่ย ชวบ อึ่งอ่างแต่ว่าตัวนี้มันไม่มีไข่ อืม อืม ต้มแบบเปื่อย มานี่คำนี้ตัวนี้เลย โอ้ยมันก็เผ็ด เห็นอึ่งอ่างไหม ขา ขาขาด เว้ย เพื่อนเห็นอึ่งอ่างมาอยู่บ่เนี่ยเห็นไหมนี่ไง เห็นไหมเนี่ย นอนแอ่งแมงเนี่ยอึ่งยางด้วยนี่ น้ำจิ้มใส่ก่อนเด้อ กินนี้เพื่อเธอ สวับ ไข่ อืม อืม ได้ในปาก มะเขือเทศ กินไปสองตัวแล้วนะ แม่ว่าเพิ่นว่าแม่แล้วว่าแล้วกินหลายแล้วปวดขา เกี่ยวไหม เกี่ยวเนาะ เกี่ยว อืม มะเขือเทศ ค่ะ ซื้อมาครึ่งโล ซื้อมาครึ่งโลเพื่อนจ้ะ ครึ่งโล อันนี้ผักกระแยง อืม มีไข่กินไปสามตัวนี่ตัวที่สี่เด้อนี่เพื่อนๆ ตัวที่สี่นะ ตัวที่สี่ อันฉันเอาอันนี้ออกยังอ่ะ อุ้ยท้องไม่ไม่ไข่เพื่อน มันไม่ ไม่มีไข่พร้อม เห็นยังบอก เห็นไข่ไหมเนี่ย ไข่มันนะ เจียวใส่ใบมะกรูดอ้าเฮีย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  โอ้ยหัว อืม อืม สี่ตัวละ สามตัวสี่ตัว อืมอันนี้ผักนะ เดี๋ยวนะ ช่วย โอ้ย สุดยอด อืม นิดนึง เหมือนจะใส่มือเลยใส่มือล่ะสอนมาทันใจ มา อึ่งยางเห็นบ่เห็นลายบ่อึ่งยางนี่ อึ่งยางว่ามันอึ่งเผา ไปตลาดมาเมื่อวานเพื่อนๆจ้ะ ไปพออึ่งพอดีอ้า ฝนตก ปานเจอทองคำ ยังกับเจอทองคำเหมือนเพื่อนจ้ะโอ้ยเปื่อยแห้งเดี๋ยว เพื่อนบางที่ต้มต้มเปื่อยคักนะ ชอบ ใส่น้ำจิ้มหน่อย มา อุ้ย อืม อืม จะกินแค่ปีละสองครั้งพอนะ สงสารนาง สงสารนางตอนเวลา ขานะ ไม่ไหว เพื่อนๆจะบอกว่าฉันบอลเฮ็ดคลิป YouTube นี่นะบอกขาได้นี่ เอาจริงเพราะว่า ตอนที่ฆ่าแบบตอนที่ฆ่ามันทรมานมากเลยนะ โยนลงน้ำร้อนไหม โยนลงน้ำร้อนไหม สงสารมันอะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปทำบุญให้กรวดน้ำให้ เพื่อนๆไม่ไหว รอบขอเป็น พอแล้วนะ การฆ่าอึ่งอ่าง เปื่อยมาก เปื่อย ละลายในปากเพื่อนจ้าบริเฮ็ดสมแห้งแม่กินน้ำบ่ได้ แม่ซอก็อยากกินแต่ว่าแล้วว่า Nangfaphasaeb นี่มาคิดสมสม เพิ่นกินน้ำบ่ได้ไหม ก็เลยว่า โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า แซ่บละซ้ำละเดี๋ยวเดี๋ยวกินร้านสิปวดขา ต้มอึ่งอ่าง แต่ก็แซ่บอยู่นะ มีไข่สามสี่ตัวเอง ที่เหลือไม่มีไข่ ไอชิโร่อึ๊บเอาหม้อลงกับแป๊บเดียว ครับ ขอส้นน้ำหน่อย ร้อน ซื้อมาครึ่งโล โลละสองร้อย ขอขออีกตัวนึงนะ โอเค ตัวนี้แล้วกัน ตัวเล็กๆ เอาน้ำจิ้มใส่นางหน่อยซอส อุ้ย อ่ะ อืม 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 โอเค ใบแม่ เอาไปแม่กินด้วย ข้าวที่แล้วเรากินต้มอึ่งเผาเนาะอึ่งอึ่งเผาไข่เพื่อนๆจ้าเพราะว่ารอบนี้ฝนตกเพื่อนๆจ้าก็มีอึ่งยางเด้ออึ่งยางไข่เพื่อนๆอึ่งเผามันบ่ค่อยมีแหมบ่มีแหมมีแต่อึ่งยางก็เลยรอบนี้เลยจัดอึ่งยาง อึ่งยางไข่สามสี่ตัวเพื่อนๆจ้า โอเคนะคะ เพื่อนๆนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะชอบคลิปนี้นะถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปเด้อเพื่อนๆเด้อโอเคไหมเจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย